สวัสดีครับ เอฟ ซี สกลนครพันธุ์ปาล์มนะครับ วันนี้มา ดู ลูกค้าที่รับพันธุ์ปาล์มไปแล้วมาปลูกนะครับ นี่เป็นการปลูกที่ถูกต้องเลยนะครับผม นี่ครับ จริงให้มันลอยนิดนึงนะฮะ ปาล์มเป็นรากอากาศนะครับ เหมือนทุเรียนเลยนะครับผม ควรจะลอยนิดนึงนะฮะประมาณนี้ถูกเลยครับ นี่ใส่ขี้วัวเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ซื้อปาล์มผมไปนี่ใส่ขี้วัวได้เลย คือปาล์มผมเลี้ยงชีวภาพขี้วัวขี้ไก่ได้เลยนะครับ รับประกันได้เลยนะครับ ดู เนี่ย ต้นไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ทรงซีหราดเอลิทนะครับ ทรงเขา โคนใหญ่ตั้งแต่ เล็กเลยนะฮะ ดูดู ดูเม็ดก็ยังอยู่เลยนะครับต้นเนี้ย <laughs> ลอยๆนิดนึงนะครับผม ถึงจะถูกหลัก หมายถึงตัวถุงเก่าเนี่ยลอยๆนิดนึงฮะไม่ต้องไปถมมันนะลอยๆอย่างเงี้ยเพราะถุงมันลึกอยู่แล้ว จมดินอยู่แล้วนะครับผม สวยมากเลยนะครับ นี่ปลูกอยู่ร่องมันนะครับ ยังไม่ได้เอามันออก อืม เข้าท่าเลยนะครับ เนี่ย นี่นี่ขี้วัว นี่ก้อนขี้วัวนะครับ สวยงาม ดู ดูนะลอยนิดนึง คือถูกหลักเลยนะครับ ปาล์มเป็นรากอากาศนะครับ เดี๋ยวมันก็จะออกหากินนะฮะอย่างเงี้ย เดี๋ยวฝนตกก็จะออกหากิน ผมเดินดูทางโน้นต่อนะครับ ลูกค้าปลูกนะฮะ ปลูกสวยใส่สวนมันสำปะหลังเลยนะครับผมซีหราดเอลิทนะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันมากนะครับ ไม่ต้องต้นใหญ่มาก ขอให้ได้พันธุ์แท้ก็เป็นพอนะครับ ลูกค้าบอก นี่นี่นี่ฮะลอยนิดนึงนะฮะ ถูกต้องเลยนะครับ ตามหลัก เพราะรากมันออกหมดแล้ว เดินดูทั่วแปลงเลยนะครับ มันสำปะหลังนี่ก็ ไม่ค่อยออกนะครับเพราะจะปลูกปาล์มอยู่แล้ว เนี่ยฮะ แนะนำลูกค้าซื้อไปแล้วฉีดยาเลยนะครับ ฉีดยาหนอนยาแมลงเลยนะครับ หรือไม่ก็สังเกตบ่อยๆนะครับผม ยาหนอนยาแมลงยาด้วงนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ปลูกมันไม่ค่อยขึ้นก็ปลูกปาล์มซะเลยนะครับ ลูกค้าบอก <laughs> ซีหราดเอลิทนะครับซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ วลีของบาวต้าไทยบ้านม่วงนะครับ อันนี้ก็อยู่บ้านม่วงนะครับ ดูนะฮะ ให้มันโดนโดนอากาศนะครับ ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ ให้มันมีอากาศนะครับ อย่าถมนะฮะนี่คือถุงดินเก่าเลยนะครับ เนี่ยดินเก่า เราไม่ต้องเอาดินดินดินในแปลงเนี่ยถมนะครับ ให้มันโดนอากาศเลยนะครับ ดินของดินเก่าคือดินถุงดินจากถุงเนี่ย เนี่ยสวยเลยครับ ถูกต้องตามหลักเลยนะครับ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับผมผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ